ตอนแรกสมัครแล้วลืมแคปหรือลืมจดรหัสธุรกรรมและรหัสอื่นๆเอาไว้ในคลิปๆนี้นะ้องค่อยจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องการลืมรหัสผ่านธุรกรรมหรือรหัสอื่นๆต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับระบบเบรกเทเนะแล้วค่อยจะมาสอนว่าเฮาจะแก้ไขจังใดเดี๋ยวในมื้อนี้นะ้องค่อยจะมาสอนว่าเฮาจะทักหาซัพพอร์ตจังใดเราด้วยกันเนาะอ่า โอเคขั้นตอนแรกแมนให้เราเข้ามาที่ในหน้ากระดาษเทเบรกเทปรนะอนเนาะแล้วเรามาเลือกเอาตัวนี้เนาะโตเนี่ยคลิกออกมาเลยทุกคนก็คือค่อยจะมาสอนวิธีการทักหาซัพพอร์ตเนาะทุกคนเนาะวิธีการทักหาซัพพอร์ตอย่างเช่นในมือน,นี้เนาะเคสหนึ่งก็คือทีมงานเนาะเขาเจะได้ลืมรหัสธุรกรรมนเนาะเขาเจะได้ลืมรหัสธุรกรรมถอนเงินเขาเจะถอนเงินบได้เนาะมา โอเคให้เฮาเลื่อนลงมาให้สุดเนาะ์อดอห์คนาะเฮาเลื่อนลงมาให้สุดเฮามาเลือกเอาตัวนี้เลยนี่อีเมลอ่าอีเมลตัวนี้นเนาะเฮาคลิกเข้าไปเลยนอรดอหคนเฮาคลิกเข้าไปนี่จะเป็นอีเมลของซัพพอร์ตเนานะ์ดอหคนเนาะเป็นอีเมลของซัพพอร์ตเฮาสามารถทักหาซัพพอร์ตบ่แต่จะเป็นปัญหาตัวอะไรก็ตามแต่มันมีปัญหาในระบบเบรหรือว่าเทสแล้วมันอันนี้อันนั้นต่างๆ ทุกทิ้งทุกอย่างอยู่ในระบบเราสามารถหาซัพพอร์ตได้เนาะซัพพอร์ตสามารถแก้ไขปัญหาให้เราได้เนาะอ่าอย่างเช่นในหัวข้อนี้ก็คือค่อยได้ลืมรหัสธุรกรรมถอนเงินเป็นทีมงานหัวข้อยเนาะอ่าค่อยจะเขียนว่าสวัสดีซัพพอร์ตโปรดปิดใช้ง,งานรหัสธุรกรรมปิดใช้ง,งานรหัสผ่านธุรกรรมเนื่องจากโทรศัพท์ของฉันมีปัญหากรุณาปิดใช้ง,งาน ค่อยจะเขียนประมาณนี้เนาะแนะนําให้ทุกคนเขียนเป็นภาษาไทยเนาะถ้าว่าเขียนเป็นภาษาลาวเขาจะอาจจะบ่เข้าใจเนาะเขียนเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนเนาะดอนเนาะอ่าหัวข้อที่สําคัญหรือหัวข้อหลักๆกจะเป็นอีเมลตัวนี้เนาะดอนอีนเมลตัวนี้เป็นอีเมลของเฮานี่แหละจากนี่แหละอย่างเช่นสมุดเนาะอีเมลของค่อยตัวนี้นี่ค่อยลืมรหัสโัรกรรมถอนเงินแมทอีเมลตัวนี้เนาะค่อยได้สมัครบียเทปอ่าค่อยลืมตัวนี้ค่อยจะต้องเอาอีเมลตัวนี้ถ้ากิแต่ถ้าว่าค่อยลืมอีกตัวหนึ่งเนาะ อีเมลตัวหนึ่งค่อยมาเอาอีเมลตัวนี้ไปทักแสดงว่ามันจะยุ่งยากมันจะต้องใส่บัตรประจำตัวอย่างต่างๆเนาะแต่กรณีที่ว่าค่อยมีแล้วเมลมตัวนี้ค่อยมีอย่างต่างๆแล้วค่อยจะเ่าต้องใส่บัตรประจำตัวเนาะค่อยกากดสง่ดงเนาะทุกคนนาะเกียรติยังสำเร็จสิ้นเัาก็มีแต่กดส่งตรงนี้เลยนี่เฮากดสง่งปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งออกมาประมาณนี้เนาะแล้วให้ฮาเข้ามาที่อ่าเมลเลยเนาะทุกคนเนาะเมลตัวนี้เนาะเนี่ เมียตัวนี้เลยเอาคลิกเข้ามานะทุกคนเนาะเอาคลิกเข้ามาเ,อ,นเ,นเอาคลิกเข้ามาในนี่เฮาก็มีแต่รอเนาะรอจากประมาณ2ถึง3ชั่วโมงเนาะ2ถึง3ชั่วโมงแล้วซัพพอร์ตเพิ่นจะตอบกลับมาเนาะซัพพอร์ตเพิ่นจะตอบกลับมาก็รจะบอกเนาะว่าให้เฮากรอกชื่อผู้ใช้จำนวนเงินในกระเป๋ารหัสผ่านแล้วก็อีเมลของเฮาเนาะรหัสผ่านอีเมลกับอีเมลของเฮาเากรอก หรือคนใดบูฮู้เราสามารถถ้าหาค่อยได้เดี๋ยวค่อยจะสอนเนี่ยต่างๆให้เนาะสำหรับวิธีการกอก้อมูลของมันก็ได้ยากเนาะก็ตามที่ว่าซัพพอร์ตได้ส่งมาให้เขาการกอกแลวก็ส่งให้ซัพพอตไปเนาะยังเส้นในเคสเคสนี้เนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อมันมีเคสเคสนึงเนาะแต่ว่าตัวนี้มันยังไม่ทันตอบกลับมาเนาะเดี๋ยวอ่าอย่างกรณีแบบนี้เนาะค่อยกๆจะเขียนว่าตอบกลับเนาะรอนตอบกลับนี่ มันจะตอบกลับแบบนี้ตอบกลับประมาณนี้เก็จะกรอกข้อมูลจํานวนเงินในกระเป๋าห้าสิบแปดบอกห้าสิบบอกแต่เราต้องเขียนนะทุกคนเราต้องเขียนใช่ใว่า,าจำนวนเงินหรือเมลจำ,จำนวนเงินเราต้องเขียนประมาณนี้ แล้วรหัสเนี่ยเขาต้องเขียนรหัสเขาต้องเขียนประมาณนี้เนาะทุกคน,นเนาะเขียนเรากระ่งกลับไปให้ัพ p อ o r t แต่เราต้องรอให้ mm ัพ p อ o r t เพื่อนตอบกลับมาแล้วถึงจะเขียนกลับไปได้เนาะทุกคนเนาะอะสำหรับคนใดที่มีปัญหาอีกอย่างหรือคัดข้องอย่างบอได้เนาะสามารถทักหาอาจารย์้ดเดี๋ยวจะมาแก้ไขปัญหาให้เนาะทุกคนเนาะอะในมือนี้กะซีมีประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคนใดที่มีปัญหาหรืออีกอย่างต่างๆหรือบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆเนาะให้ทุกคนคลิก กดติดตามและกดใจกดกระดิง่งพอบอนาะเพื่อที่จะ,ะพอภาดคลิปใหม่ๆเวลาชี่คอยจะมาลงให้เนาะทุกคนเนาะเจอนคลิปหน้านะทุกคนเนาะไปละ